สวัสดีครับพี่น้องปองไปสมองสมบอลครับพบกันคือเก่าคือเดิมกับพี่น้องครับที่นี่วิถีชาวบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้มา อ่าหาความรู้ในการปลูก กระเจียวป่าได้เนาะท่านเนาะ
ครับ เป็นกระเจียวป่าบ้านเรานี่ล่ะ
อ่าครับ สวนคุณพี่แสงนะครับพี่น้องครับสุขแก้วจันทร์นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมาเอาความรู้ในเพิ่นในจักหน่อยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับคุณพี่แสงครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้ครับสิมาเบิ่งแปลงการปลูก เอ่อกระเจียวป่าเนาะท่านเนาะ
แม่น อันนี้เป็นแปลงปลูกดอกกระเจียวป่า
เออครับ บอกเขาเป็นไปเป็นมาให้ พี่น้องเกษตรกรเฮาฟังหน่อยครับว่า ไปมาจั่งใดเฮาจึงได้มาปลูกกระเจียวป่านี่
อันนี้ก็เป็นกระเจียวป่าตามโคกตามไร่ของเราสมัยก่อนน่ะครับ
อืมครับ
อันนี้ว่า เออ มันมองเบิ่งแล้วว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์เนาะ
อืม
ก็เห็นเฒ่ายายเลาไปขุดตามป่าสมัยก่อนตอนเราเป็นเด็กน้อย
ครับ
เลาจะขุดมาฝังฝังไว้ตามข้างข้างรั้ว พอจะ ทั้งได้กลับมาอยู่บ้านก็มองเห็นว่า เอ๊ะ มัน มันน่าจะขยายพันธุ์เอาไว้ เพราะว่าก็อยากอนุรักษ์เอาไว้เนาะ
ครับ
มันเป็นพืชที่ว่า มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว เพราะบ้านเราเขาบ่
ครับผม
บ่เห็นคุณค่าของมันเนาะ ผมก็เลยเอามาขยายพันธุ์ออกมาปีละ ปีละน้อย ปีละน้อย
อืม
มันก็เลยได้เป็นสวนนี่แหละ ประมาณไร่หนึ่งนี่แหละครับ
ประมาณไร่หนึ่งเนาะ
ครับ ปลูกปลูกก็ แต่ว่ามันก็ขยายไปเรื่อย แต่ละปี แต่ละปี
เอ่อเก็บ จากเฮาเฮาเฮาวิธีการปลูกเฮาปลูกจั่งใดนะท่าน
มันก็มีสองวิธี ถ้าปลูกหัวหรือว่าปลูก
ครับ
ปลูกเป็นต้นก็ได้ ถ้าว่าหน้า <coughs> หน้านี้มันจะแทงหน่อออกมาเป็น เป็นแหนงน้อยน้อย เราก็สามารถจิ้มเอามา มาปลูกได้เลย
อืมครับ
แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแล้งเราก็จะขุดเป็น มันจะเป็นเหง้าของมันนะ ปลูกเหง้ามัน
ครับ
จะเป็นหัวคล้ายคล้ายหัวขี้มิ้น หัวขมิ้นหัวอิหยัง
อืมแต่ตอนนั้นเราสามารถไปขยายพันธุ์ได้คือกัน
ครับ ปลูกหัวก็ได้ หรือว่าเราจะปลูกเป็นต้น ถ้า ถ้าต้นก็ต้องรอช่วงนี้หลังเดือนพฤษภาขึ้นมาเนี่ยมันจะ มันก็จะมีลำต้นแทงขึ้นมาพ้นจากดิน เราก็สามารถจิ้ม จิ้มแล้วก็เอาไปลงดิน ลงดินได้เลยครับ
อืมครับผม เอ่อเฮาเฮาเฮาใช้เวลาในการปลูกโดนบ่เราถึงได้เก็บผลผลิตขาย
ก็ประมาณปีหนึ่งครับ ประมาณปีหนึ่ง
ปลูกปีหนึ่งออกดอกเลย
ครับผม ปีหนึ่ง ปีปีหนึ่งก็จะออกดอก
ครับ
ดอกก็จะออกช่วงประมาณเดือนมีนา มีนา เมษานี่แหละ ช่วงนี้จะ
ครับผม
จะ จะได้ดอกอยู่ประมาณสองเดือน สองเดือนครึ่ง
อ๋อ เก็บดอกขายได้ประมาณสองสามเดือนถึงบ่ถึงสามเดือนบ่
มันก็แล้วแต่ ถ้า ถ้า ถ้าว่า ถ้า ฝนตกใส่ ถ้าว่าดินมันชุ่มหลายมัน มันก็จะได้อยู่ประมาณสามเดือน
โอ้สามเดือนเนาะ
ครับ ก็จะอยู่ช่วงนี้ประมาณสามเดือน
ครับ มันมี โรคมีหยังบ่ครับนี่
บ่มีอันนี้ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลยบ่บ่ต้องไปฉีดยาบ่ต้องไปหยังครับ
กระเจียวป่า เลี้ยวเลยใส่แต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังอย่างเดียว ยาเยอะนี่บ่ได้ฉีดเลย
แม่น เราก็แค่
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หาใบไม้หาหยังมาคลุมเหง้ามันไว้ ส่วนมากก็ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่นะครับ
อืม
ส่วนมากสิเป็นใบไม้
โอ้ ใส่ใบไม้
ครับใบไม้ใบไม้แห้งอะ
ใบไม้แห้งเนาะ
เรากวาดกวาดมาเราก็มา มาใส่ไว้ ใส่ไว้ใส่ไว้
ครับผม
ดูแลง่ายครับ ปีเดียวเราปลูกเทื่อเดียวแล้วเลย
โอ้ เก็บ เก็บตลอด
แม่นก็จะ
อายุอายุการเก็บเกี่ยวโดนบ่
ครับปีหนึ่ง
ความ
ปีหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ ถ้าไร่หนึ่งก็สิตกประมาณสองหมื่นนะครับ
โอ้ หนึ่งไร่สองหมื่นบาท
ครับ
ต่อปีเนาะ
ปลูกแม่น สิอยู่ประมาณสองหมื่น
โอ้ การลงถอน ลงทุนนี่ก็อาจจะบ่ บ่ บ่มีหลาย
บ่ได้ลงทุนหยัง
บ่ได้ลงทุนหยังเลย เก็บ
เพียงแต่ว่า เอ่อ คอยดูแล
รอ
บ่มีบ่บ่มีต้นทุน
คอยดูแลเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วถึงเวลาเก็บขาย
ครับ ถึงเวลาเราก็แค่มาจิ้มเอาดอกมันไปขาย
โอ้ สุดยอดครับ
ถ้าไร่หนึ่งก็สิอยู่สิอยู่ประมาณสองหมื่นนี่ล่ะ
หลากหลายส่วนเงิน สองหมื่นเนาะ
ครับ
บัดนี้เราขาย เราขายใส่มีพ่อพันธุ์หรือ โอ้ ขายสาย
ถ้า ถ้าขายต้นพันธุ์นำก็สิได้หลายกว่านั้นอยู่แต่ว่าทางนี้ก็ว่ามัน
อืม
ของเราบ่ทันหลายดอกครับแม่นอยู่ก็
มันบ่ทันหลายบ่สามารถจำหน่ายให้พี่น้องได้
ส่วนมากเขาก็สั่งหลายอยู่ต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์เขาก็สั่งหลาย แต่ว่า เออ มันยัง มันยังน้อยอยู่ ถ้าเราขายต้นพันธุ์มันก็บ่
ครับ
ช่วง
อืม
ปี ปีหกสามนี่ผมได้ เฉพาะผมขายต้นพันธุ์ซื่อก็สิตกหว่างเกือบเกือบสามหมื่น
โอ้ ขายต้นพันธุ์นี่บ่
ครับ
โอ้ สุดยอดเลย
แต่ว่าขาย ขายต้นพันธุ์บัดนี้เราว่า เอ๊ะ มัน ถ้าเราจิ้มขายต้นพันธุ์บัดนี้ คือมันจะเสียอย่างหนึ่ง ถ้าเราจิ้มออกมาขายต้นพันธุ์นี่คือดอกเขาสิบ่ออก
บ่ออกเลย
ครับ
ถ้าไปซูนเพิ่นแล้วบ่ออกเลย เทคนิคเล็กๆอืม
แม่นมันมันบ่ออกดอก ก็เลยว่า เอ๊ะ น่า มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ มันต้องเริ่มต้นกระบวนการของมันใหม่อะนะ คล้ายคล้ายรากหรือว่าหยังเขาขาดจั่งซี้
อืม ครับ
ก็เลย
คือมีคนไปรบกวนแล้ว
แม่นแม่นคล้ายคล้ายเราบ่เข้าใจธรรมชาติเนาะว่าเขาต้องการจั่งใด
อืม เมื่อเราเก็บดอกแรก อีกจักมื้อเราสามารถเก็บได้อีกเทื่อหนึ่ง รึเก็บได้ต้นละดอกต่อปี
บ่ มัน มันจะออกแบบสองมื้อเราเว้น เราเว้นสองมื้อเราเก็บเทื่อหนึ่ง มันก็สิออกกอ กอเดิมเดิมนั่นแหละ
อ๋อ สิเอาสอดดอกออกมาเลย
ครับ
สองสามมื้อ
คือกอหนึ่งนี่มันสิออกอยู่ประมาณ ออกจนฮอดสองเดือนกว่าพู้นแหละ มันก็สิออกอยู่คันซั้นล่ะ
โอ้ มันสิดันออกมาเรื่อยๆโอ้โฮ
แม่น มันก็สิออกคล้ายคล้าย สองมื้อมันจะออก เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมา
อืม
สองมื้อ
ก็ถือว่า
สองมื้อ สามมื้อ
เป็น
เราก็รอ รอให้ดอกมันบานก่อน เราจั่งสิค่อยมาเก็บ
อ๋อ เป็นพืชล้มลุกที่ลงทุนน้อย ต้นทุนต่ำเนาะ
ครับ
แต่ก็สามารถ สามารถ อ่า ทำรายได้ให้กับเกษตรกร ผู้ลงมือปลูกได้เป็นอย่างดีเนาะ
<chuckles> ครับ
อืม
ก็ถือว่ามันตอบโจทย์ดีอยู่
แม่น ต้นนี้ปลูกมาได้จักปีครับนี่
เริ่มปลูกปีหกศูนย์
โอ้ หกศูนย์ ประมาณห้าหกปี
ครับ หกศูนย์ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้จะเต็มพื้นที่แล้ว
อืมครับผม ก็สิเต็มพื้นที่แล้วเนาะ
ครับ เพราะว่าเต็มพื้นที่ตอนนี้ก็จะลอง ลองขายพันธุ์มันเบิ่ง
อานั่นล่ะ
ลองขายพันธุ์ใหม่ครับ
มี มีการขายพันธุ์ แนะนำเกษตรกรอีกแหน่ พี่น้องเพิ่นอยากปลูกตะ กระเจียวป่านี่ สิเฮ็ดจั่งใดแหน่ ติดต่อจั่งใดแหน่ จั่งซี้นะครับ
อ๋อ ก็ติดต่อทาง Facebook แหละครับ คือ
อืม ขายจำหน่ายจั่งใดครับผม
ถ้าเป็น ถ้าเป็นหัวพันธุ์ก็จะเป็นกิโลเนาะครับ
อ๋อ ขายเป็นกิโล
ครับ ถ้าเป็นหัวพันธุ์ ถ้าเป็น เป็นเหง้าพันธุ์น่ะ เป็นเหง้าของมัน
ครับ
หัวแห้ง ก็จะ จะสั่งเป็นกิโล กิโลหนึ่งก็สิอยู่
อ๋อ
มันแล้วแต่พื้นที่ ถ้าไกลก็ ถ้าไกลก็อาจจะมีค่าจัดส่งแหน่
ครับผม
มีค่าจัดส่ง มีนี่ ถ้าอยู่ใกล้ใกล้เราก็อาจจะราคาปกติก็สิอยู่กิโลละร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบบาท
อืม ครับ
ครับ ถ้าไกลมันก็สิมีค่าจัดส่งเพิ่มบวกเข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
ครับ
พี่น้องเบิ่งก็สนใจอยากจะริ อยากจะปลูกคือคุณพี่แสงนี่ ให้คุณพี่แสงบอกเบอร์โทร สามารถติดต่อได้ครับ เฟซบุ๊กช่องทางไหนแหน่ครับ
ครับ ถ้าเป็นเบอร์ก็ ศูนย์เก้าห้า ครับ แปดสองแปด เก้าเจ็ดห้าเจ็ด ครับ
ครับ
นายแสงแก้วจันทร์
เอาเฟซบุ๊กล่ะครับ แสงแก้วจันทร์คือกัน
เฟซบุ๊กก็แสงแก้วจันทร์คือกันครับ
ครับ อืม เอ่อ ก็มาให้ เอ่อ คุณพี่แสงนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆอาจสิบ่ทันเบิด คือเขามาเบิ่งเนาะ เอ่อ มาเป็น เป็นแนวทางในการสร้างส่งเสริมอาชีพ เสริมให้กับเกษตรกรนะครับ พี่น้องครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่แสงหลายๆ ขอขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ